โอ้โหบักเสือนอนอยู่ห่มคามใบไม้บ่นอนบ่ ฮะ
สบายดีพี่น้อง มันเย็นอยู่ในนี่นะ ได้ได้กันโดนอยู่หั่นแหละ เอ้า ไม่ได้กินข้าวบ่
ยัง
ไปหาข้าวไปกิน
โอ้อันนี้ก็มานอนห่มคามกัน มีแต่คนนอนอยู่ห่มคาม คือบ่หาอันผ้า
สวัสดีพี่น้อง ให้พ่อมึงเอาผ้ายางมามุงนอนแล้วมันแดดบักห้ามนอนจนแดดปานใด
อืม
มันนอนในนี่นอนเฮ้ยเฮ้ย เย็น จ้างจ้าพัดลมมาพัด
มันผูกเชือกนั่นบ่อยากแม็กมันผูกคอตายบ่
โอ้ย มันสิเฮ็ดหยังมันสิไปผูกคอตายมันได้มีความสุขก็ดอก
โอ้ยความสุขหยัง
ความสุขแล้วบ่ได้ไทยคนนาคมื้อ
เออเนาะมันมันมีผู้สาวเนาะแม่นแหละ
มันบ่ได้ไทยคนนานี่สิว่ามันบ่มีความสุข
อยู่ในมันเหาะมัน
ผู้สาวบ้านใดล่ะนะ
โอ้มีผู้สาวเลยสิลูก
เอ้า
เก่งมือ
คบ คบหากันอยู่เจ้าบ่เห็นซะบ่
อืมวันนี้
เอ้า เป็นหยังนี่ขาเพิ่นถึงมีห้อยแหม
จ้า
ยาละอันนะ แจ้งเออ
เหมือนบ่เห็นหอดมันเป็นนะ เจ็บปากกินนมบ่ได้มีแต่หายมีแต่สอ
เจ็บปากบ่
ว่าสิไปหาหมอมื้อนี้ ก็แม่ว่าย้านมันอันนั้นย้านมันอักเสบมันไอ ไอออกออกว่าสิไปหาหมอหลุดป้อนข้าวป้อนหยังหลุดสวยว่าสิอุ้มไปโอ้ย ไปหัวมันแต่ว่าแดดอ่อนซะก่อน มันไอ อัน
เย็นเนาะนี่เนาะ
กำลังเว้ากับพ่อมึงท่านได้นั่งเนาะไปหันไปนี่อยู่ไปซื้ออัน มาสีกไฟหมดแดงกับป้านี่ ให้บาจอยบงโอ่งให้นะมันบ่มีน้ำสิกินเลยแล้วสิเอาผ้ายางมาขังบ่ให้มันแดดยามมันแดดส่อง
นี่อันเฮ็ดเฮ็ดเสาสี่เสาแล้วก็หอยมันใบหอยมันใบไม้ตกลง
อืม มันได้ยังไงนะสิเอาผ้ายางมาขัง
มันเข้าตาเดี๋ยวแสบตาเจ็บตาอีก
บ่ได้เข้าดอกตานอนหลับดิ <laughs> มื้อวานก็กล้วยนี่แหละย่อคอพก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 
นี่เข้าหูเรียกเข้าหูแล้ว
<laughs> บอกพ่อมึงอยู่ว่านะ เคยไปหาผามากลางว่ะ
อีกอย่างมันก็กันแดดน้ำได้น้ำอีกแดดมันส่อง นอนบ่สนิทนะ
คันผาสะแลมองไข่ว่ามันจังบ่นา ผาสะแลมจังบ่
ขาแล่นนะ
ผาสะแลมนั่นแหละอันมันก็บ่นัก เอาขังแดดก็ได้ บักเสือ เพิ่นผู้แพงน่ะก็โอ้ยแม้แต่นอนก็ยังให้ให้เบิ่งแพงแท้ๆค่ะยังว่าเพิ่นผู้อยู่เวียง
เออ
เพิ่นแพงเฮาบักเสือเขาเฮ็ด
ป้ายกรุงเทพรถเมื่อกี้แม่นบ่รถแล่นผ่านเมื่อกี้รถพวยบิวอืมเลาอยู่เฮิงได้เฮิงเฮ็ดอันนั้นพาสปอร์ตรถบ่
จักดิมาทางใดมาแล้วก็
เฮ็ดมันต้องเฮ็ดพาสปอร์ตรถนำนะ
สิแม่น
แต่เดือนหนึ่งหรือฮอดฮอดเดือนแล้วเอามา
เขา เขามา ยังแล้วยังบ่ทันฮอดดอก
อืม
วางสิบกว่ามื้อนี่แหละสิบกว่ามื้อฮอด
โอ้ยเนาะคือแดดแท้แหม
แดด
จะสิได้เฮ็ดนาอยู่นี่
จักเลยว่าสิอันเขาสูบตกเลยหมู่ก็ตกฝุ่นตกสิเขาแม่เมียแฮ่งตกหลายแล้วแม่ก็ว่าสิสูบตกอยู่
โอ้ยเพิ่งตกก็ยามเฮาอะ
เอ้าบัดฝนตกมาก็พอได้ดำนำหมู่ได้เฮาคันว่าพื้นว่าจ้างก็พอได้ดำฝนบัดบ่มีฝนตกเฮาสิเอาน้ำในไสเด้มันต้องเตรียมใส่ฝนเด้
บ่
อือคันเฮาสิไปท่าเอาบัดฝนผัดบ่ทันดำนำหมู่หมู่ก็บ่ทันเอาหลายคนอยู่ดอกเขาบอกกลมก็เอาแล้วนี่เอาพอได้ดำนะเอาจักตาจัก
เจ้าต้องไถอีกตาหนึ่งตะกะนี่
อืม
บ่พอสองตา
เอาตาน้อยตาหนึ่ง
เอาตาหน่อยตาหนึ่งหักที่เหลือ
เรือดีกว่าบ่พอ
เหลือบ่พอก็ได้
ไคแหน่แหละนี่นะ
อืมไข่อหลีไหน
ไคดีบ่
เออมื้อเช้านี่อาบน้ำให้นั่น
เออ
พาแต่หาก็สิได้อาบน้ำเช้านี่พักกันอยู่เป็นสองคนมีแต่ขัดสองขัด
เป็นโพดเป็นผื่นได้มันอยู่ใน
ยังบ่ทันได้สะอาด
อายุเท่าใดเดือนหนึ่งเท่าใดก็เดือนจักมื้ออะ
เดือนหนึ่งก็
เช้าปลายมื้อ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ
อืม
ถ้าสามที่สามเนาะก็
มื้อนี้วันที่เท่าใด วันที่เท่าใดมื้อนี้
ที่สาม
วันที่สามเหรอ
นี่ยังอีกสี่มื้อก็ถึงสองเดือนเลย
บ่เกิดที่เจ็ดบ่
เออ
เออ
เอาโตอีกจะมื้อก็ยังสิบกว่ามื้อก็แปดเดือนแล้วเนาะ
อืม
ต้องเว้าดอกบักอันนี้ขี้ดื้อใหญ่นี่
อืมเว้ย
มีแต่จมกับจม
สมกับเกิดปีเสื้ออะไร
มีแต่จมกับเว้าคืนนี่แม่หายเพิ่นป๊าดเครียดแท้เครียดว่าไผหยวดก็บ่เซา
มันทำอีแหน่ทำแค้น
จนแม่ไปหยั่วเอา
อืม
ย่าเมียวเอายังบ่อยู่เพิ่นเครียดเพิ่นเครียดแม่หายเพิ่นมา
บ่ บ่
เพิ่นเพิ่นบ่กินนมซั่วแท้ๆก็เดี๋ยวสิกินให้มันใหญ่ไวๆนี่คนหมานี่ว่ะคนซั่วป๊าดโธ่จักสิเหม็นหยังได้หายว่าซั่น เครียดว่าแม่ด่าเป็นหมา ตีนยันอีก
บ่
อืม อีนางมึงดูอีแม่มันยันอย่าอย่ามันเลยมันจักควบจัง
เหลือ
มีแต่จักเครียด
โหเสื้อเนาะ อ้าวหน่อไม้เนี่ยจะตัดบ่นี่
ตัดให้ไม่เคี้ยว
เออ มันเกิดขึ้นเรื่อยๆว่าแม่หน่อไม้นี่ เกิดขึ้นอยู่ตลอดพี่น้องหน่อไม้อีแม่ โอ้ยอยากแกล้งเนาะเขตไก่เนาะ มาเอาเลยเด้อ เงี้ยงูตายบ่นี่แม่
เออ ถ้าดังแหเนาะก็ตาย ตัดให้ไม่เคี้ยวสองยอดหมดเลย
อืม
เมื่อวานนี่ตัดให้จานว่า
โอ้ผักคาก็มีพร้อมนี่ อ้าวหมักซีดายังคือแบบหมากใหญ่ใช่ไหม ต้นน้อยเป็นหมากเลยพี่น้องซีดา
นั่น เอ๊ะมีใครวะ ตอนที่ตันได้ไหน อ้าวเกี่ยวนี่เขากำลังเออ
ให้จูบนั่นเขาไม่พันบ่
อืมไปขี่รถไกล
แม่
ถ้าบุญโฮมมันนี่ คือสิใหญ่บัดนี้บุญโฮมนี่ ตาแดดโพดโพพี่น้องเอ้ย เจ้ายิงเขายังไงซัน
หน่อไม้
แกงบ่
ต้มกับแกง
กินแต่แนววิตามินเนาะมีวิตามินหลาย เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้จะได้ขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแรงสุขสุขเนาะ ขอบมกขอบใจหลายหม้องหลายบ่อนเนาะที่ให้กำลังใจไก่มาตลอด ขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ อยู่ไทยอยู่ลาวแล้วก็เมืองนอกเนาะ ขอบใจเอื้อยอ้ายแล้วก็
เออว่าขออีนาง
พ่อแม่เนาะ
เขียนไว้เนาะ
อ่าลุงป้าอาอาทุกหม้องซุบ่อนเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
ให้สักได้สำได้ก็เขียนไว้เบิด
สั่งมันเด้นี่ หมาน้อยน้อยนี่ส่วนน้องเราบ่มี ใส่เกิบบ่ได้เด้
ต้องหัดไว้ดีๆ